คุณย่าสิมารายงานตัวว่าพรุ่งนี้จะมา
มารายงานตัวเพื่อจะมาเรียน
จะมาโรงเรียนตาม
มาเรียนหนังสือตามที่คุณครูมาแล้ว
มาเรียนหนังสือ
แล้วก็มารายงานตัวมารายงานตัว
นักเรียนมารายงานอืม
เด็กหญิงพงสุดานะ
ค่ะ
เด็กหญิงพง
คะ
เด็กหญิงพงสุดามารายงานตัวเด็กเด็กชาย
สุดา
ขอโทษนะคะ
ถาวร
ทำผมให้นักเรียนก่อนพรุ่งนี้จะได้สวย
จ้ะให้นักเรียนก่อน เพราะว่าเด็กชายถาวรเรามารายงานตัวเราบอก
อ๋อ
ๆรอรอเด็กหญิงย่าชีอยู่
จ้า
นั่งสองวันแล้ว
ในบอกเลด้วยในพลอย ลำมือแรง
บอกบอกอยู่
เขาลำหลายคน ไอ้พลอยด้วยไอ้นั่นพลอยไม่ต้องไปลำเดี๋ยวกูไปลำเอง
ตอนนี้นะคะ คุณครูก็เสริมสวยให้นักเรียนก่อน
อืม
มาหากิฟต์ก่อน
ให้ลำนี่ก็ขี้เกียจได้บักเลนี่ก็ได้
ให้ตังค์นะเนี่ยบอก
ให้ตังเนี่ยโหร้องอู้เลยกูอยากเอากระบาลมาแตก
โอ
แต่ละครั้งเนี่ย
แทบจะฆ่า
โอ้ยาย
อืมเราเรา
กันตาย
อย่าศูนย์อย่าศูนย์เลขหนึ่งไว้
เคยเป็นห่วงอืม อู้ยเชื่อเลยพลอย
อย่าศูนย์อย่าศูนย์
ลำสองครั้งเด้อเด้อเอามาให้ยายเด้อเออ
เออหลังชง
ลำสองคนแม่กับลูก
คุณครูคะผอคะ
พอได้นี่
ผอคะผอคะ
พอศูนย์ค่ะ
โอ้อย่าศูนย์
พอพีเข้าบ่อยแล้วพีเข้าพีก็เลยศูนย์
ผอ
อ๋อศูนย์เนี่ย
ผออย่าเพิ่งขึ้นนะคะ
โหเห็นได้ยินมันพูดไหมหูยโลด ไม่รู้เป็นอะไรนี่เล่นเกมนี่ก็ขี้เกียจไปโรงเรียนไม่ไปเลยวันนี้ ใช่ปะ
นั่นแหละเด็กนะถ้าเขาอยู่กับโทรศัพท์มากไม่ค่อยดีนะ
อืม อืม
เขาจะติดเกม
ใช่ถูกต้อง จริงๆเขาจะติดเกมแล้วก็ไม่ไม่รับผิดชอบในหน้าที่โรงเรียนก็ไม่อยากไป
ใช่
เพราะฉะนั้นนะไม่อยากจะซื้อให้เลยโทรศัพท์นะซื้อไปให้สี่ห้าเครื่องแล้ว
มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ
อืม
เออ
โทรศัพท์น่ะยาย
อืมใช่
มันไม่ถ้า
อืมมีทั้ง
ไม่ดีเลย
ใช้ให้ ถ้าใช้ให้ถูกอ่ะมันก็ด
ใช้ให้ถูกีก็ด
ไม่ไม่ถูกหรอกดูมันเป็นคนเกเรเละเทะแล้ว
ีนั่นแหละ
อืม
เราก็ค่อยค่อยค่อยสอนเอายายค่อยค่อยบอก
โอ้ยค่อยสอนโลดค้อนล่ำโลดคนแบบนั้นน่ะ
โอ้ยยายก็ได้
อันแพงลูกเฮามาตาลแพงหลานเฮามะพร้าว
อืม เอาไปอามาเลยหลานเลยสิจกตาเฮาสิโพดว่าแพงคนหลาย
แม่น สู้นก็บ่ได้หลานข่อย
นี่สวยจังเลยบัด
หลานข่อยสู้นก็บ่ได้
ซูนมาได้มันจะเป็นพ่อเฮาแล้วต่อไปนั่นน่ะ
แม่น
เพราะฉะนั้นนะ ตัดไฟแต่ต้นลมเลย มันอยู่กับไอ้แพดำนั่นน่ะ นะนะ
นักเรียนมาถึงครูจับฟัง
จ้
เพราะว่านักเรียนหัวหยอง
อืม
ก็เลย
หัวยอมมาแต่ว่าจิไปซาปลา
แต่ไม่มีเงินนะเมื่อเช้านี้ขอเงินแม่ขอเงินยาย
ตลกไหม ตลกไหมจะพูดให้ฟัง
เออเล่ามา
อ่าชวนกันกับป้าศักดิ์จะไปสาปลากับป้านกด้วย
เอาเจ้าไป
ไปถึงเขาเอาออกไปเมื่อกี้นี้
เอา
เอาโอ้ยเวรกรรม
อืมเขาสระอ่าเขาสระไปเพิ่งเอาออกไป
เออไม่ทำเขาจ้อย
ตรงไหน
ในในในวังกุแคนนั่นแหละ
อื
เอ
ม
ก็ไม่มีใครหรอกผู้บ่าวเพิ่น
อ
โอ้ผู้บ่าวเพิ่น ผู้บ่าวไปรักปลา
ผู้บ่าวเพิ่นไปสระลักปลาตลกมากผู้สาวบอกว่าเอามาปั่นคอยเด้อ
เออ
ก็เลยไปก็เลยไม่ได้สระเจอก็แต่ได้ปลามากิน
พอได้เยอะไหมพอได้เยอะไหมจ้ะ
ได้เยอะ
โอ
เยอะมาก้ปลา
แล้วไม่ได้แบ่งผู้สาวเลยบอก
ก็แบ่งสิผู้สาวขู่ ถ้าไม่แบ่งสิแม่มาเหยียบนา
เออ
อืม
โอ้โห
ก็เลยได้ปลาอ่าไม่
ผู้สาวผูกเอาปลาเลย
ไม่ตีนก็ไม่ได้ดำผู้สาวว่าได้ปลาฟรีๆกลับมา
เออ
เอาปลาของเราเนาะมาเอาในสระเรา
อ่า อ่าใช่
ไม่ได้ทีแล้วเหรอ
ปลาป้าสักอะไรมัด
ยาย
ดีแล้วกูมาแจ้งมึงอ่ะ
หอยในนายายน่ะไม่มีว่ะเราไปขัวกันไหมสักวัน
มีมันยังไม่ให้หอยบอก
หอยนั่นแหละ
โอ้ยนู่นเขาไปครัวเอาเบิดแล้ว
ดุย
โอ้โหเมื่อเช้าเนี้ยแม่พีหาแม่พิมพ์
อืม รอ
เหรอ
โอ้ยค่อยเอาหลานไม่ได้ไปไหนเนี่ยเพิ่งเพิ่งออกมาได้ตอนนี้แล้วพ่อเขามา
ก็ไปหาย่าเชีย
น่าใจโดนนะเขาไปครัวเอาเบิดแล้ว
บอก
อืม
หาสองชั่วโมงแล้วได้มาตะกร้ายายให้
อ๋อเหรอได้เยอะขนาดนั้น
อ๋อ
อะไรหอยเราบอก
แล้วมันไม่หมด
ทำไมเก่งจังเลยไม่รู้
พี่ติ๋ว หอยหรือปู
ปูค่ะอ๋อ
พลอย กางเกงพลอยนะเก็บเก็บดีๆที่เขาเอามาให้นะ
ปู แกแกเก่งเก่งเนาะโอ้โหพี่เห็นแล้วเนี่ย
ปู
อืม
โอ้ยเราแกน่ะมือโปรอยู่แล้วซ่อนปูซ่อนเนี่ย
อืม
ซ่อนปูซ่อนปลา
สองชั่วโมงอ่ะแม่พี่
อืมถ้าไปเก็บเห็ดก็ที่หนึ่ง
แล้วก็เดินไม่ไหวดิ
อืม
ทำผมให้นักเรียนค่ะคุณครูค่ะ
ตามผมให้นักเรียนเพราะว่าพรุ่งนี้จะมาเรียน
อืม
มาเรียนหนังสือแล้วก็จะอ่ามาเรียนหนังสือก็ต้องนักเรียนก็ต้องสวยๆ
เตรียมตัวให้ดี
พูดถึงไปเก็บเห็ดนี่คิดถึงตอนนั้นเนาะย่า
เตรียมตัวให้ดี อ่าคุณครูนะไม่กลัวหรอกกลัวผอ
ไม่
ไปหากุ้งได้ไหมจ๊ะยายได้
ไม่กลัวนะคะ
ได้ แต่ย่าได้ปลาข้อ
เออนายาได้ปะพ่อ
เขาบอกว่าย่าอาซีน่ะไปพุ่นยายย่าอาซีไปช่อนวะเนาะ
อืมไปนา
ไปสระปลา
ไปนา
ไปสระปลากับป้าสระกับป้านก
อ๋อ
เพราะว่ามันปลาผ่อนนะนะ แล้วห้องปลากับปลาหลายจริงๆด้วย
ปลาขอนนา
ปลาผ่อนอยุสาเพิ่น
เออบอก
น้องว่างก็แค้นเพิ่น
ยายเราก็คิดเรียนถูกๆเนาะ
ดูพอ
<laughs> ผอคิดถูกๆหน่อย
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าพอกับเด็กชายถาวรนี่ยังไม่ลงรอยกันอยู่
เพราะว่าพรุ่งนี้นะ
เป็นยังไง
ฮะ
ไปหลายวันเด็กชาย
จะโดนเหรอ
ไปหลายวัน
ถามมาว่าไง
เมื่อเช้านี้ก็จ่ายค่าคอมไปหนึ่งพัน
โอ้โห
สองร้อย
อืม
แปดสิบเท่าไหร่นะ
เด็กชายถาบอกว่า
ยาย อันนี้เป็นผ้าปิดปากเด็กชายถาหรือเปล่า
บาว
เพราะว่าไปหลายวัน
เพราะว่าอ่า
แกบอกว่าไม่รู้ว่าไป
จะจ่ายค่าไฟค่าอะไรนะ
อ๋อ
อืม อ่าทุกอย่างนี้ผอจ่ายหมดใช่ไหมคะ
จ้า พอใจใจเบิดดูแลเบิดในบ้านน่ะ
ก็เป็นผอแม่
อ๋อ
แล้วก็ นมหลานก็ไหนจะยาลูกสาวอีกไหนจะยาลูกเขย
หมด เขามารายงานแล้วนมหมด
มีมาหมดเลย
โอ
อืมแล้วลูกสาวก็บอกให้ทำคลิปอยู่บ้านก็ไม่ทำคลิป
้
งืดหลายตักเหตุปิศักอืม
อืดหลาย
โอ้
ที่พูดเนี่ยอยากให้เขาได้ดีดีอยากได้มีอยากให้มีเงินมีทองซื้อนมให้บุญรอดไม่ใช่อะไรหรอก
นั่นแหละสงสารหลานเนาะยาย
อืม ที่เปิดมานี่ก็ไม่ได้เปิดอะไรหรอกเปิดช่องให้เพื่อนก็ได้
แสงแสงมันยาก
มันยิ่งแสงต้องเอามาทางนี้คุณครู
มันย้อนแสง
ค่ะ
ไหนคะ
แสงเยอะเอาเอามา
เราจะออกไปไหมเขาเขาอันนั้นน่ะ
ฮะ
ใบบ้านครูหลวง
ตอนนี้ที่บ้านลุงคึกคักมากเพราะว่า
เหรอ
อืม
เขาทำปูกระเบื้อง
โอ
หน้า
อ๋อพู
้
บ้าน
ดกัน
นึกว่าคือคักอันใดปุกคือคักปูกระเบื้อง
คึกคัก อาชอบปูกระเบื้องแล้วก็ยูทูบเบอร์เราก็อยู่ที่นู่นหมดเลยเพราะว่า
อยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านลุง
ว่า
อืมก็เยอะ
ไม่
ก็เยอะนะคะก็คึกคักนะคะคึกคัก
อันนี้สาย สายรื่นเริงบันเทิงศิลป์
ใช่สายรื่นเริงบันเทิงศิลป์
อะไร
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊
มันค่ำก่อนแล้ว
ฮะ
มันค่ำก่อนแล้วน่ะกว่าจะรำเสร็จ
ะต้องย่าชีกกอกด้วยนะคะมา ให้คุณครูทำผมให้นะคะวันนี้นะคะขอบคุณคุณครูมากๆค่ะ
พรุ่งนี้จะได้เรียน
พรุ่งนี้จะได้เรียนค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าผอเหนื่อย หยุดออก
อืม บ่ฮู้จักว่าพอเนี่ยไปเอาทั่วปักอ้าไปไว้ที่ไหนฮอดบ่เห็นเลยว่าลืมอยู่ตรงไสวะ
พอ เมื่อยกับการร้องกระลำ
เมื่อกับการช่อนปูช่อนปลาพร้อมแล้ว
โอ
อื้ม
ไลฟ์สดไลฟ์
ซ่อนปูมาจับ
ได้เลย
สดก็ได้มั้งคุณยาย
ใหม่
อืม หลังจากช่อนปูมา
ได้เลยค่ะ
จับ
น้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบรถ
ยายจับสวิงแล้วมาจับใหม่
อืม
โอ้ยยายเนาะยาย
จับสวิงเสร็จยังไม่ได้แต่งตัวเลยนะจับไมค์เลยนะคะ
จับสวิงมาเสร็จได้ยินเสียงเพลงขึ้นนะคะจับใหม่ทันทีได้ยินค่ะ
แม่พีได้ยินไหม
ไปกินชิก้าเสียงออกจากดังปานนั้น อ่า
ไม่ค่อยเดินมา
อ่าเด็กเด็กหญิงพงสุดานะคะ
เดินมาก็เอฟแอบ
มารายงานตัวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จผอ
จ้า
อืมนะจ๊ะ
พรุ่งนี้จะมารายงานกับผอ
ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้อันทำคลิปเด้อ
จ้าเพราะว่าย่าก็จะมาอยู่
วันนี้ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ
เห็นคุณครูมาว่าจะ